EVEREST WILDTRAK นะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ฝั่งขวามือน้องแอนเป็นรุ่น EVEREST Titanium ราคาตัวนี้นะคะ 1,922,000 บาท ค่าตัวน้อง 1,874,000 บาท ไม่รวมของแต่งถามว่าทำไมไม่แจ้งราคา ก็เดี๋ยวจะมีการดัมราคา ซึ่งน้องแอนจะไม่ค่อยแจ้งอยู่แล้ว เพราะราคานะคะ แล้วก็ตัวแต่งจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Annabell ฟอร์ด นะคะ วันนี้น้องแอนจะพามาดู 2 รุ่นที่ลูกค้าสอบถามกันมาเยอะมากๆค่ะ ทั้งรุ่นไทเทเนียมแล้วก็ Wildtrak แตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวน้องแอนนะคะ จะพาไปรับชม แล้วจะเปิดห้องเครื่องให้ดูด้วยว่าคันนี้แตกต่างกันไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องแอนรีวิวรถคันต่อๆไปด้วยนะคะ มารับชมนี่เลยค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็น EVEREST WILDTRAK นะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ฝั่งขวามือน้องแอนเป็นรุ่น EVEREST Titanium ซึ่ง 2 คันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปทั้งคู่ แต่ราคาตัวนี้นะคะ 1,922,000 บาท ราคาณปัจจุบันในปี 2566 นี้ ตัวไทเทเนียมนะคะ ราคาค่าตัวน้อง 1,874,000 บาท ราคาก็เป็นราคาณปัจจุบันในพ.ศ. 2566 นี้นะคะ เดี๋ยวน้องแอนจะให้ดูทั้งคู่เลยหน้าตานะคะ ก็การแต่งนะคะ อาจจะไม่เหมือนกัน หน้าตาอาจจะคล้ายๆกันตรงกระจังหน้าคางก็แตกต่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวมาดูคันแรกเลยค่ะ เป็นรุ่น Wildtrak คันนี้นะคะ ราคาถ้าตัวน้องอ่ะ ไม่รวมของแต่ง <laughs> น้องแอนแจ้งชัดเจนเลยนะคะ ว่าไม่รวมของแต่งถามว่าทำไมไม่แจ้งราคา ก็เดี๋ยวจะมีการดัมราคา ซึ่งน้องแอนจะไม่ค่อยแจ้งอยู่แล้ว เพราะราคานะคะ แล้วก็ตัวแต่งจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เดี๋ยวน้องแอนให้ดูฝากระโปรง ไม่ใช่ฝากระโปรง <laughs> ห้องเครื่องก่อนเลยค่ะ ทั้งรุ่น Wildtrak แล้วก็ไทเทเนียม เดี๋ยวน้องแอนขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยค่ะ อันนี้นะคะหน้าตาของรุ่น Wildtrak เดี๋ยวมาดูคันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้กล้องแผ่นไปที่หน้าห้องเครื่องของ Wildtrak ก่อนนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไทเทเนียมนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเลย ทั้งคู่นะคะ มีการติดตั้งนะคะ โช้คฝากระโปรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ หน้าตาห้องเครื่อง ดูได้เลยนะคะว่าแตกต่างกันไหมคะ มันไม่แตกต่างกันเลยค่ะ เพราะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.0 แรงม้านะคะ 210 แรงม้า แรงบิดก็ 500 นิวตัน ไม่แตกต่างกันเลยใช่ไหมคะ ที่น้องแอนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนเลยว่าคันนี้ เนี่ยที่เขาแต่งมา เอางี้ดีกว่าน้องแอนจะไม่บอกเรื่องของแต่งแล้วกันเนาะไม่ได้บอกว่าอันนี้ใส่อะไรมาบ้างแต่จะให้ดูก่อนเลยค่ะหลักๆเนี่ยค่ะเห็นไหมเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.0 แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 เนี่ยมี sub four เหมือนกัน bi-turbo ทั้งคู่อ่ะมาดูตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวเทอร์โบซึ่งเป็น bi-turbo ทั้งคู่การทำงานก็รอบต่ำและรอบสูงคือจะมีลูกเล็กและลูกใหญ่อ่ะ เบรกก็เป็นเบรกอิเล็กทรอนิกส์เบรก booster หรือเบรกไฟฟ้า ดูนะคะเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลย แล้วก็จะมีน้ำมันหล่อเย็นอ่ะ น้ำมันเบรกค่ะน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็การปัดน้ำฝนตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองที่อยู่ด้านหน้าส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นพัดลมไฟฟ้า ควบคุมการทำงานโดยรีเลย์ก็เป็นการระบายความร้อนซึ่งไม่แตกต่างเลยนะคะเป็นการระบายความร้อนนะคะส่วนตัวนี้ นี่เลยแบตนะคะเป็นแบต AGM ขนาด 80 แอมป์หรือชื่ออีกชื่อหนึ่งก็เป็นโฟโมโคขนาด 800 CCA นี่มาตรงนี้อีก ตรงนี้นะคะเป็นไดชาร์จก็ขนาด 250 แอมป์ ก็อาจจะเยอะกว่ารถบ้านทั่วไปเลยค่ะเห็นไหมนี่อีกอันนึงไฮไลท์ <laughs> ตรงนี้ค่ะอันนี้จะเป็นท่อแอร์เห็นไหมคะไม่แตกต่างก็เป็นตัวที่อยู่ top ในใจของน้องแอนเลยค่ะว่าตัวเนี้ยเย็นจริงๆเย็นฉ่ำเลยค่ะเนี่ยอันนี้คือภายในนะคะแล้วก็ตัว body ของเขานะคะก็คือห้องเครื่องภายในเนี่ยค่ะเห็นไหมว่ามันจะต่ำกว่าตัว body รถพอต่ำกว่าแล้วคือการ service นะคะการ service ต่างๆเนี่ย ของศูนย์บริการนะคะ คือเขาจะได้ service ง่ายๆแล้วก็เวลาเราไปล้างห้องเครื่อง พนักงานล้างก็จะได้ไม่บ่นเขาว่าโอ้ยมันอาจจะแบบแคบนิดนึงแต่อันนี้ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะอันนี้ไม่แคบนะอันนี้ก็จะโล่งๆเลยนะคะเนี่ยอันนี้ภายในเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวคันนู้นน้องแอนไปให้ดูอีก อันนี้ค่ะที่ติดตั้งฝาโช้คกับฝากระโปรงมานะคะอันนี้คือน้องแอนติดตั้งไปให้บางท่านก็ชอบถามมาว่า ทำไมโช้คเขาอะทำไมฟอร์ดทำไมไม่ติดตั้งโช้คฝากระโปรงไปให้เลยถ้าติดตั้งเพิ่ม ค่าตัวรถน้องก็ up ขึ้นไปอีกค่ะแต่อันนี้คือน้องแอนแถมให้นะคะ ลูกค้าอยากได้แจ้งได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะโช้คฝากระโปรงอ่ะมันจะมี2แบบนะ อันนี้ค่ะจะเป็นโช้คฝากระโปรงใหญ่ ซึ่งเวลาปิดนะคะก็อาจจะต้องดึงแรงหน่อย <laughs> อันนี้คือปิดแล้วนะคะ ต่อไปมาด้านนี้ค่ะส่วนไทเทเนียมนะคะนี่หน้าตาห้องเครื่องของน้องจะประมาณนี้ก็นี่เลยเครื่องยนต์เหมือนกันเครื่องยนต์ 2.0 แรงม้า 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตัน เนี่ยมันไม่แตกต่างกันเลยค่ะพอดูแล้ว ทำไมลูกค้าถึงบอกว่าเอ้า Wildtrak มันเป็นตัวท็อปซึ่งมันไม่ใช่ตัวท็อปนะคะ จะบอกว่ามันเป็นตัวท็อปทั้งคู่แต่ลูกค้าชอบเข้าใจความหมายว่าอันเนี้ยไม่ใช่ตัวท็อปมันเป็นตัวนู้นที่เป็นตัวท็อปซึ่งราคาแตกต่างกันประมาณ 48,000 แต่ลูกค้า ภายในแล้วพอมาดูแล้วอ้าวมันไม่แตกต่างกันเลยค่ะเห็นไหมมาดูด้านล่างตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้ค่ะของไทเทเนียมคางของน้องอ่ะจะเป็นตัวสีคล้ายๆสีบอลหรือสีเทานั่นเองแล้วมาดูไฟ ที่เขาบอกว่าเป็นไฟหน้า Biometric LED ซึ่งก็เป็นไฟหน้าตัวท็อปทั้งคู่มีลูกแก้วนี่3ดวงเลยค่ะเดี๋ยวน้องแอนจะลองสตาร์ทให้ดูว่ามันทำงานยังไงซึ่งลูกค้าบางท่านก็มองว่า Wildtrak มันก็ตัวท็อปมันมีไฟหน้า Biometric อย่างเงี้ยจริงๆแล้วอะค่ะตัวไทเทเนียมก็เป็นตัว 4x4 Wildtrak ก็ 4x4 ไฟหน้าก็เป็น Biometric ครั้งนั้นก็ Biometric เหมือนกันเดี๋ยวน้องแอนสตาร์ทรถให้ดูว่าไฟหน้า Biometric เนี่ย มันทำงานยังไงเดี๋ยวน้องแอนสตาร์ทรถให้ดูก่อนเลย เดี๋ยวดูดีๆเลยนะคะมันจะ มีการหาเส้นถนนนะคะก็คือมันจะหา ด้านล่าง ดวงด้านล่างเลยด้านล่างสุดนะคะเขาจะหา ขอบถนนเส้นถนนนี่เลยมันจะปัดซ้ายขวาส่วนนี้ค่ะเป็นไฟสูงไฟสูงนี้ก็จะปรับขึ้นลงส่วนไฟดวงเล็กๆอีกดวงหนึ่งนี้ตรงนี้ เห็นไหมว่าตรงนี้ค่ะมันเป็นไฟที่หมุนตามล้อองศาของรถซึ่งเวลาเราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาหมุนมาทางขวาติดทางด้านขวาเดี๋ยวน้องแอน ทำให้ดูค่ะ เดี๋ยวน้องแอนลองเลี้ยวนะคะมาทางด้านขวาเลย สังเกตดีๆเห็นไหมคะ ไฟมันจะเปิดแล้วมันจะติดมาทางนี้เห็นไหม มาทางด้านขวาแล้วมันก็จะสาดออกมาเนี่ยค่ะ ข้างๆของตัวรถเลย เดี๋ยวน้องแอนจะลองมาล้อตรง
ภาพด่วนเลยช่วงเวลานี้บนถนนพหลโยธิน
เห็นไหมคะพอล้อตรงเสร็จปุ๊บ ไฟก็หายไปแล้ว เดี๋ยวน้องแอนขอปิดไฟก่อนนะปิดรถก่อนนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะราคาต่างกัน 48,000 แต่ออปชั่นฟังก์ชันไม่แตกต่างเลยค่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้เดี๋ยวน้องแอนขอปิดตัวนี้ก่อนฝากระโปรงห้องเครื่องก่อน อันนี้นะคะน้องแอนลืมให้ดูโช้คอันนี้นะคะจะเป็นโช้คอันเล็กซึ่งไม่ใช่โช้คอันใหญ่เหมือนแบบเมื่อกี้ลูกค้าบางท่านก็อยากได้โช้คเล็กบางท่านก็อยากได้โช้คยาวหรือใหญ่อะไรประมาณนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวน้องแอนจะปิดฝากระโปรงก่อนนะคะก็ถ้าเวลาปิดก็เหมือนเดิมเลยค่ะปล่อยไปเลย ปล่อยให้เขาปิดลงไปเองเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ไฟหน้านี่เลยที่น้องแอนบอกก็เป็นไฟหน้า biometric เหมือนกันการทำงานก็เหมือนกันพาไปดูว่าตัวไหนที่แตกต่างอีกนะคะแต่อันนี้เขาใส่ชุดแต่งมา หน้าเดิมของ Wildtrak จะไม่ใช่แบบนี้ อันนี้ใส่หน้าเป็นหน้า Raptor ก็เลยอาจจะดูแบบทุมๆหน่อย แต่ฝั่งนี้ไม่ใช่นะคะ ฝั่งนี้ก็คือเป็นหน้าเดิมๆ อันนี้คือหน้าเดิมๆของเขายังไม่ได้ใส่ชุดแต่ง เดี๋ยวน้องแอนจะให้ดูด้านข้างตรงนี้ก่อนเลย นี่ มาตรงนี้เลยค่ะ นี่ตรงเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ bi-turbo แต่ของเขาจะเป็นโครเมียม ซึ่ง Wildtrak กับไทเทเนียมจะดูได้ง่ายๆเลยตรงนี้เห็นไหมคะ อักษร bi-turbo แต่อะคริลิกของเขาอะค่ะ เป็นโครเมียม ก็เลยดูง่ายๆเลยค่ะว่าสัญลักษณ์ของไทเทเนียมจะเป็นแบบโครเมียมเห็นไหมคะนี่ตรงนี้ก็ยังเป็นโครเมียม ส่วน Wildtrak นี่ Wildtrak นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่เลยอะคริลิกของเขาก็จะเป็นสีดำเห็นไหม หรือตรงเนี้ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถถ้าไม่ได้มีการ wrap มาจนถึงตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็สังเกตได้ง่าย ๆ แล้วก็นี่เลยกระจก เขาก็ยังเป็นสีเดียวกับตัวปะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ ตรงขอบเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นตัวสีดำเห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็นตัวไทเทเนียมของเขาก็จะเป็นโครเมียม รวมทั้งมือจับตรงนี้ก็เป็นโครเมียมเหมือนกันเห็นไหม คือเนี่ยมองกันได้ง่าย ๆเลยค่ะ ถ้าเกิดตรงนี้เขา wrap ไปอีกมือจับก็ wrap ไปอีกนี่มองหลังแหลกหลังคาเลยค่ะ <laughs> แหลกหลังคาตรงเนี้ยมันไม่สามารถสอดมือเข้าไปได้ ถ้ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นไทเทเนียม ซึ่งไม่สามารถสอดมือได้ แต่ Wildtrak สอดได้ค่ะ นี่ น้องแอนอาจจะไม่ค่อยสูงตัวเล็กนิดนึง ตัวเตี้ยแหละเนี่ยค่ะเห็นไหม เขาจะสอดมือเข้าไปได้ เป็นรุ่นนี้ที่แตกต่างกัน ส่วนด้านในอีกอย่างหนึ่งมานี่เลย ภายในของตัวรถที่แตกต่างกัน เนี่ยภายในของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเหมือนกันหมดเลย จะเป็นแบบสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ มีไฟ ambient light แล้วก็นี่เลยภายในจะดูหรูสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ แต่ที่แตกต่างสังเกตได้ง่าย ๆ นี่เลยที่ตัวเบาะ และพวงมาลัยมันจะมีตะเข็บนะคะ เห็นไหม ด้ายจะเป็นด้ายส้ม ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับกระบะนะคะ เป็นของกระบะ Wildtrak นี่ แต่อันนี้จะเป็นเอเวอเรสต์นะคะ ไม่ใช่กระบะ เนี่ยเห็นไหม นี่น้องแอนขออนุญาตเปิด เห็นไหมคะว่านี่เป็นตะเข็บเลย สลักไว้เลยค่ะ สลักชื่อเขาไปเลย เป็นรุ่น Wildtrak นั่นเอง เห็นไหม ด้ายยังเป็นด้ายส้มเนี่ย เห็นไหมคะ ไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะ เบาะก็จะเป็นไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า หน้าจอก็หน้าจอเท่ากัน ขับนะคะ การขับเคลื่อนก็มีโหมดลากจูง ลากพ่วงนะคะ โหมดโคลนทะเลทราย เหมือนกันหมด ถอยจอด เป็นการถอยจอดอัตโนมัติ ก็ถอยจอดเองด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งคู่เหมือนกัน ส่วนไทเทเนียมไปดูภายในค่ะ เดี๋ยวไปดู Wildtrak อีก Wildtrak ภายในของไม่ใช่ Wildtrak Titanium มาดู ภายในของรุ่นไทเทเนียมนี่เลยเห็นไหมว่าหน้าตาของเขาก็สปอร์ตเหมือนกัน ไม่แตกต่างกันเลยค่ะก็เห็นไหม ได้เบาะนี่ตรงนี้ เบาะหนังนะคะก็สีเห็นไหมได้ดำ สีเดียวกับตัวเบาะนั่นเอง แต่ตัวนี้จะไม่มีสัญลักษณ์ตรงเบาะนะคะว่า ตรงเนี้ยชื่อมันอะมันจะมีตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยจะไม่ได้มีนะคะว่าเป็นรุ่นไทเทเนียม ขับ4เหมือนกันมีโหมดถอยจอดเองด้วย เกียร์ e-shifter 10 speed เหมือนกันหมดเลยหน้าจอเรือนไมล์พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกันอีก แล้วอะไรล่ะที่แตกต่างถึงลูกค้ามองว่า จะเอาเป็นตัว Wildtrak อย่างเดียว ตัวนั้นมันเป็นตัวท็อปซึ่งไม่ใช่ตัวท็อปนะคะ <laughs> ไม่ใช่เป็นตัวท็อปทั้งคู่นะคะแค่ เนี่ย ความแตกต่างของเขาส่วนด้านหลังเดี๋ยวน้องแอนให้ดูด้านหลัง มาดูด้านหลังค่ะนี่เดี๋ยวน้องแอนเปิดฝาท้ายให้ดูทั้งคู่เลยอันนี้ดูหน้าด้านหลังของรุ่นนี้ก่อนเลยไทเทเนียมเห็นไหมคะไฟท้ายเป็นไฟท้ายตัวท็อปซึ่งเป็นไฟท้าย LED อ่ะแล้วอะไรที่แตกต่างอีกเหรอคะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเลยค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะเดี๋ยวด้านหลังเนี่ยน้องแอนจะให้ดูก่อนพอดีว่ามีของสัมภาระของลูกค้านิดหน่อยนะคะเดี๋ยวน้องแอนปรับเบาะด้านหลังให้ดูอันนี้เป็นเบาะด้านหลังที่เป็นเบาะไฟฟ้าซึ่งกดตรงนี้นะคะ พอกดตรงนี้เสร็จปุ๊บเห็นไหม เบาะพับขึ้นเองเลย พอเบาะพับขึ้นเองเสร็จปุ๊บเวลาน้องแอนจะปิด กดทีนึง ดูเลยค่ะตัวเบาะ ก็ปิดโดยอัตโนมัติเป็นเบาะไฟฟ้ามาดูรุ่นนี้ มาดูรุ่น Wildtrak ไฟท้าย เห็นไหมแล้ว นี่เลย ด้านหลังก็เหมือนกันเลยค่ะนี่เวลาเปิดก็เปิดตรงนี้นี่เห็นไหม เวลากดเปิดก็กดเปิดได้เลย ก็เปิดได้ทั้งคู่เลยนะคะก็เนี่ย ตรงนี้นะคะมันสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลย เวลา อย่างตัวเนี้ยค่ะฝาท้ายไฟฟ้ามันสามารถเปิดได้4แบบค่ะก็เป็นแบบ เตะ kick sensor แล้วก็เป็นแบบ นะคะปิดอย่างนี้ หรือจะปิดจากรีโมท แล้วก็ปิดจากด้านหน้านะคะก็สามารถปิดได้พอทีเนี้ยค่ะก็เลยจะบอกว่าทั้งคู่นะคะเป็นท็อปทั้งคู่เดี๋ยวน้องแอนจะสาธิตการเตะ kick sensor คันนี้ให้ดูนะคะเดี๋ยวเวลาจะเตะ kick sensor เนี่ยต้องมีกุญแจนะคะรีโมทอยู่กับตัวในการที่จะเตะ kick sensor เพราะว่าบางทีบางครั้ง น้องแอนถือของสัมภาระเยอะอย่างอันเนี้ยบางทีนะน้องแอนถือมาเสร็จปุ๊บแล้วไม่มีมือเปิดแต่กุญแจอยู่กับตัวนะเดี๋ยวน้องแอนทำให้ดูค่ะ นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวน้องแอนจะลองเตะแบบปิดให้ดูก่อนเป็นการเตะ kick sensor ซึ่งกุญแจค่ะมันอยู่กับตัว พอเวลาเราเตะปุ๊บเราถอยออกห่างหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเราไม่ถอยออกห่างเขาไม่สามารถปิดได้ แต่พอเวลาเราถอยออกห่างปุ๊บเขาปิดให้เลย เดี๋ยวตอนเตะเปิดอ่ะนี่เลย พอเตะปุ๊บแล้วเราต้องถอยออกมาเหมือนกัน <laughs> เพื่อที่จะให้ประตูเขาเปิดไม่งั้นเขาฟาดหน้าแล้ว อันนี้ก็ตัวนี้ค่ะมันจะมีระบบที่เป็นการ safety เวลาเราแบบบางทีไม่รู้อะค่ะ เวลาเราปิดประตูแล้วลืมว่ามันจะหนีบเรา อันนี้ก็จะมีโหมดช่วยกันหนีบให้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เราอะโดนหนีบประตูนั่นเอง เวลาเปิดก็เนี่ยแค่นี้เตะ kick sensor หรือเวลาตอนปิดเราก็แค่เตะ kick sensor แต่ต้องมีกุญแจรีโมทอยู่ในตัวแค่นั้นเอง เนี่ย แค่นี้ แล้วทำไมลูกค้าอยากได้รุ่น Wildtrak ทำไมถึงอยากได้รุ่นนี้ เพราะว่ามันเป็นตัวท็อป ซึ่งน้องแอนนะคะมาไขข้อกระจ่างตรงนี้ให้แล้ว เวลาเลือกรุ่นนะคะ สามารถทักมาหาน้องแอนปรึกษาน้องแอนได้ว่าอยากได้เอเวอเรสต์แต่เป็นตัวท็อปมา test drive หรือมาลองขับได้เลย น้องแอนมีรถให้ test drive เหมือนกันนะคะ ก็สามารถมาจองฟอร์ดที่น้องแอนได้นะคะ ปรึกษาว่าอยากได้เอเวอเรสต์แต่เป็นตัวท็อป ซึ่งน้องแอนจะให้เขาดูเลยค่ะว่าแตกต่างกันยังไง น้องแอนมีพาชมให้ดูนะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษาได้นะคะ จะ add ไลน์นะคะ add ไลน์หาน้องแอนหรือจะโทรหาน้องแอนก็ได้ 065-956-6558 หรือ add ไลน์ได้เลยนะคะ ทักแชทมานะคะ เดี๋ยวน้องแอนจะให้คำปรึกษาว่ารุ่นนี้กับรุ่นนี้แต่ราคาแตกต่างกัน 48,000 บาท จะได้อะไรบ้าง แล้วถ้าจะแต่งแบบไหนทักมาได้เลยนะคะ ก็น้องแอนจะให้ดูทั้ง2รุ่นเลย น้องแอนเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายของเกษตรนวมินทร์นะคะ มีการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านมีการส่งมอบถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้องแอนรีวิวรถคันต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ปรึกษาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้ารีบก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้น้องแอนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ